แปด ไร่ หนึ่งจุดสอง ล้านมีทอนครับ ที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่ แปด ไร่ เก้าสิบสาม ตารางวา ขายอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้าน ยังมีทอนอยู่นะครับ เฉลี่ยครับเฉลี่ยเฉลี่ยตกไร่ละ หนึ่งจุดห้า แสน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เป็นที่ดินนะครับ ที่ดินในบ้านนาต๋ม ตำบลบ้านกิ่ว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางครับ ส่วนพื้นที่ที่อยู่ติดถนนเนี่ยครับ มีความยาวอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตรนะบนที่ดินนะครับ มีสระน้ำอยู่ด้วยนะครับ ลองเดินชมกันครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านในที่ดินนะครับ จะมีสระน้ำอยู่ด้วยนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้อยากจะมาดู มาคุยมาเจรจาเรื่องราคาหรือว่าอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้หรือติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะครับ สามารถโทรมาคุยกันได้หรือคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ที่ดินแปลงหน้าเราจะไปดูกันที่แปลงไหนบริเวณไหนนะฮะทำเลไหน ไว้พบกันใหม่สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ